ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกลือจากเหนือจรดใต้ มีเกลือภูเขา เกลือสินเธาว์ เกลือสมุทร และเกลือหวานจากดินแดนปัตตานีที่รู้จักกัน ซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ มีการทำต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน ทำให้เกลือหวานกลายเป็นวัตถุดิบที่สำคัญ และเป็นหนึ่งมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมของภาคใต้ ในการปรุงอาหารของชาวปัตตานี และผู้คนในบริเวณใกล้เคียง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีได้ส่งเสริมสนับสนุนการทำเกลือหวาน ให้กับพี่น้องในพื้นที่ได้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ยังส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและการเรียนรู้ แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ทำนาเกลือก็คือเกลือหวานปัตตานี นะครับก็คือตรงนี้แหละ นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรทำนาเกลือเช่าพื้นที่ซึ่งจะมีพี่น้องที่ทำนาเกลืออยู่ตรงนี้ประมาณสามสิบรายด้วยกันในเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่อันนี้เป็นส่วนที่ดินของอบจ.ในส่วนด้านหลังนั้นก็คือเป็นที่ดินของพี่น้องประชาชนเดิมซึ่งในขณะนี้ก็รกร้าง ไม่ได้ทำประโยชน์และ เพราะว่าจะมีบ้านจัดสรรเข้ามาแต่เราก็พยายามที่จะอนุรักษ์นะครับโดยที่พยายามที่จะเชิญชวนนะครับเกษตรกรที่ทำนาเกลือ สองสาม ตำบลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำบลตันหยงลุโละ ตำบลบานาและก็ตำบลบาระโหมที่ยังมีสภาพของการทำนาเกลืออยู่นะครับรณรงค์ให้มีการทำนาเกลือ โดยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจะไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างเป็นศูนย์สาธิตศูนย์แปรรูป นะครับซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือผม นะครับจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตร ที่จะทำเป็นศูนย์สาธิต แปรรูปเกลือหวานนะครับให้เป็น สินค้าไม่ว่าจะเป็นสบู่ที่ทำมาจากเกลือไม่ว่าจะเป็นสปาเกลือซึ่งเราก็ได้ร่วมมือกับทางมอ.ปัตตานีแล้วก็วิทยาลัยชุมชนปัตตานีนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมและก็แปรรูปสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพื้นที่เกลือตรงนี้ก็คือว่ามาตั้งแต่อดีตนะครับสมัย เจ้าเมืองปัตตานีนะครับสมัยนั้นนะครับก็ได้มีการทำนาเกลือ นะครับซึ่งเป็นเกลือ หวานนะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของน้ำทะเล เกี่ยวข้องกับสภาพพื้นที่ นะครับตรงนี้ขึ้นมาทำให้รสชาติของเกลือเนี่ยก็คือว่ามันจะกลมกล่อมนะครับเหมาะในการที่จะทำไปปรุงอาหารและก็ทำแปรรูปสินค้าต่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือเราได้มีการปรับปรุงพื้นที่ซึ่งเมื่อก่อนก็คือว่า จะเป็นสภาพป่าด้านหลัง เราก็ได้มีการถางป่าเพื่อขยายพื้นที่ในการทำนาเกลือแล้วก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินไม่ว่าจะเป็นป้ายสะพาน แล้วก็ป้ายด้านหลังและต่อจากนั้นก็คือว่าเราก็ได้มีการสร้างมัคคุเทศก์ในการที่จะ ให้ความรู้ถึงวิธีการทำนาเกลือแล้วก็ต่อจากนั้นก็คือว่าเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ออกตามสื่อวารสารของอบจ.ซึ่งกระจายไปยังทั่วประเทศไทยเพื่อที่จะให้รับรู้รับทราบแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามา ท่านก็บอกว่ามาปัตตานีเนี่ยมาในสามจังหวัดมีความรู้สึกก็คือว่าปลอดภัยแล้วก็อาหารการกินก็ถูกอร่อยแล้วก็ที่พักก็ถูกนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเคเซไม่ว่าจะเป็นมัสยิดกลางนะครับแล้วก็ ยามค่ำคืนก็ได้ไปเที่ยวกรีนมาร์เก็ตไปปัตตานีบาซ่านะสายมอ เกษตรกรทำนาเกลือเขาขายเป็นกิโลกิโลละประมาณสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเพราะเขายังไม่ได้มีโอกาสที่จะแปรรูปตรงนั้นขึ้นมาซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเราพยายามที่จะสื่อสารกับผู้ประกอบการโรงแรมโดยที่ว่าเราต้องการที่อยากจะให้เกลือหวานปัตตานีเนี่ยเข้าสู่โรงแรมดังๆนะครับจากส่วนกลางเพื่อที่จะนำเกลือตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งเรากำลังที่จะคิดค้นหาวิจัยนะครับทำวิจัยอยู่นะครับรสชาติเกลือเกลือหวานของปัตตานีกับเกลือหวานที่อื่นเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะได้ไปขายคุณสมบัติของเกลือหวานปัตตานีว่ามีคุณสมบัติโดดเด่นตรงไหนอย่างไร เกลือหวานปัตตานีก็มีแห่งเดียวในประเทศไทย sweet salt เนี่ยก็คือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยเพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างเช่นมาเลเซียนะครับมาจากมาลากาได้มาเยี่ยมมาชมวิธีการทำนาเกลือแล้วก็มาถ่ายรูปก็เชื่อนะครับว่าเขาเหล่านั้นก็จะกลับไปแล้วก็ไปบอกเพราะว่านาเกลือถ้าเราไม่อนุรักษ์เราไม่ส่งเสริมเราไม่ขยายการผลิตก็คือว่าสักวันหนึ่งนาเกลือซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะหายไปเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในประเทศและก็ต่างประเทศมาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูวิธีการสาธิตในการทำเกลือและต่อไปเราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์จากเกลือหวานของเราได้จำหน่ายออกไปสู่ท้องตลาดครับ